ครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับ ท่านรัฐมนตรีครับวันนี้เรามาคุยกับผู้สูงอายุด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
วันนี้เมื่อสักครู่ในห้องที่ได้เก็บภาพไปนะครับเป็น online Operation System ที่เราเรียกว่าทำงานกันเนี่ยเหมือนเวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจติดกล้องแล้วก็บุกเข้าไป ไปแก้ไขปัญหาไปจับผู้ร้ายไปอะไรเนี่ยนะครับของเราเนี่ยเราก็ทำบ้างแต่เราไม่ได้ไปจับใครเราเอาเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยนะครับแล้วก็ใช้วิดีโอคอลเนี่ย real time แล้วก็เข้าไปหาผู้สูงอายุกลุ่มต่างๆอย่างเช่นในภาพเมื่อสักครู่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยในต่างจังหวัดเนี่ยการที่ บางครั้งส่วนกลางเราไม่สามารถที่จะเดินทางไปครบทั้ง76จังหวัดได้ด้วยตัวเองเนี่ยการใช้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่แล้วก็มี video conference กันแล้วก็ทำงานแบบ real time เลยจะทำให้ ทางกระทรวงพม.โดยส่วนกลางเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกรมผู้สูงอายุนะครับกรมกิจการเด็กและเยาวชนหรือกรมสตรีหรือกรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยได้เห็นสถานการณ์จริงหน้างานว่าเป็นอย่างไรแล้วก็จะได้แก้ไขปัญหายกตัวอย่างเช่นเมื่อสักครู่ที่เราได้พบกับผู้สูงอายุในหลายจังหวัดทั้งภาคเหนือกลางอีสานใต้และในกรุงเทพมหานครนั้นเนี่ยเราได้ให้เจ้าหน้าที่ของเราไปหาครอบครัวอุปถัมภ์ซึ่งเป็นโครงการที่กระทรวงพม.นั้นหาครอบครัวที่จะคอยดูแลผู้สูงอายุที่ไม่มีคนดูแลนะครับซึ่งในสังคมไทยนั้นถือว่ายังโชคดีที่เรามีความ เอื้อห่วงหาอาทรกันการดูแลกันในครอบครัวเป็นญาติพี่น้องกันดูแลกันบ้างดังนั้นคนที่ดูแลผู้สูงอายุนั้นก็สมควรที่จะได้มีตัวช่วยนะครับดังนั้นโครงการ ครอบครัวอุปถัมภ์ที่พม.เราทำนั้นเป็นการมอบเงินช่วยเหลือให้กับผู้ที่อุปถัมภ์หรือว่าดูแลผู้สูงอายุนั้นเดือนละ 2,000 บาทบวกกับถ้าหากว่ามีเครื่องใช้อุปกรณ์ต่างๆที่จะต้องใช้นั้นเราก็จะบวกเพิ่มให้อีก 1,000 บาท ในปีนี้เราได้เงินงบประมาณมาสำหรับ 1,100 กว่าครอบครัวนะครับแต่จริงๆแล้วความต้องการยังมีอีกหลายพันครอบครัวการที่เราใช้ online system แบบนี้ทำให้เราได้เห็นหน้างานครับว่าบ้านนี้ ครอบครัวนี้ต้องการอะไรเป็นพิเศษอย่างเช่นเมื่อสักครู่นั้นเราได้เห็นถึงความเสื่อมโทรมของที่พักอาศัยนะครับเราก็จะใช้เงินจาก ทางสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนนะครับหรือแม้แต่ในส่วนของการซ่อมแซมบ้านที่พักอาศัยนั้นในส่วนของผู้สูงอายุเนี่ยเข้าไป support นะครับฉะนั้นวันนี้เราก็มาติดตามทั้งในส่วนของโครงการครอบครัวอุปถัมภ์และโครงการ Digital Wallet 10,000 บาทที่ได้มอบไปให้กับท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้มอบให้กับผู้สูงอายุและพี่น้องคนพิการทั่วประเทศนะครับหลายคนก็ยังได้ใช้หมดไปแล้วแต่ก็ยังมีบางรายที่ยังใช้เงินไม่หมดบางรายยังไม่ได้ใช้เลยก็สะท้อนให้เห็นว่าเงินที่ได้ไปนั้นเนี่ยไปบรรเทาความเดือดร้อนแล้วก็ช่วยไปแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายประจำวันของพี่น้องประชาชนได้อย่างมากมายนะครับในกรณีของ 10,000 บาทนั้นก็ต้องทางกระทรวงพม.ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่ได้ เรียกว่ามีโครงการดีๆเช่นนี้ดูแลพี่น้องกลุ่มเปราะบางนะครับแต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่ยังขาดตกอยู่นะครับบางคนยังมีข้อจำกัดว่าไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับบางคนยังเข้าไม่ถึงนั้นก็จะขอให้ทางเจ้าหน้าที่พม.ของเราเนี่ย ช่วยลงทะเบียนให้ในครั้งต่อไปนะครับ
ครับครับใน